เพิ่นให้มา
มาแดงให้ปู
แต่สิบสี่ไปกวดเอาเบิ่งคุณยายจะเอาให้เบิ่ง คือปู่ให้อีหลีนี่นี่คุณยายสิกันไว้เห็นบ่สิบสี่สิบห้านี่
ค่ะ
คือเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นสิให้เพิ่นสิซ้ำใส่หูยายเลย แต่ว่ายายก็บอกคนบ่ได้แต่ว่ามือนี่
งวดนี้ซ้ำไปคุณแม่
สองกองนี่ค่ะ งวดนี้บ่ทันใดค่ะแล้วแต่ปู่คุณยายบ่ทันได้ขึ้นไปปรึกษาคุณยายก็ยาก
ปูเพิ่นได้กระซิบบ่ค่ะ
แขกมาหลายหลายลูกหล่ะ
มื้อนี้เพิ่นมาหยังแน่นอค่ะ
เพิ่นเพิ่นก็มามาขอนี่เพิ่นได้เพิ่นถือเพิ่นได้เพิ่นสมความมามาปรารถนาเพิ่นโอ้ยบักพร้าวก็ตัดสวนมา
คนที่โชคดีก็มาหลายบ่ค่ะมื้อนี้
ค่ะอันนี้สองกองเนาะลูกเนาะสิบสี่ตัวเดียวนี่เบิ่งแม่จะเอาเบิ่งโอ้ย นี่กันดูแท้ปู ปูเฮ็ดได้เนาะ ตะกี้ยายสิ สิมักเว้าหยอกปู่บัดที่นี่คุณยายเฮ็ดบ่ได้แล้ว
อืม
ถ้าได้ก็คือได้นี่กอง กองละสองร้อยคือบ่มีผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ได้
ค่ะ
บ่มีผู้ใดซื้อลอตเตอรี่สิบสี่ได้ ได้เท่านี้ดอกนี้นี่ของแท้ได้ล่ะนี่
นี่คืองวดสิบสี่แม่นบ่ครับ
ค่ะตัวเดียวเลยปู่ให้ตัวเดียวสิบสี่ลางเด้อลูก
ครับงวดสิบสี่นะครับ
ใช่แม่
อืม
สิบสี่ลาง
ป๊าด
นี่
โอ้คุณแม่บอกงวดที่ผ่านมาให้ฟังเนาะครับเนาะ
คือได้สิบสี่ร้อย งวดนี้นี่ สิบห้าซื้อมักบักใหญ่เลยพะนันเอามาลงนับอยู่นั่นเงินกระแบกมาก
ค่ะ
ที่มุงนี่กระไทยให้ปู่แล้วแล้วบัดที่นี่ มาแดงก็ได้แล้ว เพราะว่าเฮาก็เอาไว้ถ้าใส่แน่
ค่ะ
จักสองล้านกว่ามันบ่ลูกหลาเฮาก็เอาไว้ถ้าใส่แต่ว่า
ค่ะ
ในการในงานนี่เฮาก็ซอยเพิ่น
อืม
งวดนี้เด้อคุณยายว่าท่านได้ขึ้นไปหาปู่
ค่ะ
อันนั้นเพิ่นก็เอามาเพิ่นได้โศกหลายคนมาโอ้ยแตกมาจนบ่มีหม่องจอดรถ
ค่ะ
ได้อีหลี
เพิ่นได้
ค่ะช่วงเช้าค่ะ
เพิ่นได้แนวทางไปล่ะคุณแม่หมู่หมู่เพิ่นมาหลาย
แต่ว่าปู่เพิ่นบอกอีหยังคุณยายว่าท่านได้ขึ้นไปถามปู่แต่ว่างวดนั้นเพิ่นว่าจั่งซี้พอสิเอาชุดจักรพรรดิ
บอก ชุดจักรพรรดิ
พอจังสีสง่าผ้าเผย
ค่ะ
หมวกกับหมวกอันหมวกฮ่องเต้ชุดกับชุดฮ่องเต้นั่นได้ได้เลย สีเหลืองนั่น
อืม ค่ะ
ว่าที่นี่อยากได้ไม้กระเท่าเพราะว่าผู้เฒ่ามีอยู่สี่หาคน มีอยู่สี่หาองค์คุณยายก็เลยว่าเป็นหยังจังอยากได้ไม้เท่าพ่ออยากได้ไม้เท่าว่าซั่น
ค่ะ
เพราะกันเอาไม้เท่ามาสี่สี่บ่แมนได้ลูกว่าที่นี่ สี่บ่แมน
ค่ะ
ต้องเอาเกต เกตแล้วอันนึงเอามาใส่ไว้จังสี่ว่าซั่นว่า
อืม
ซักข้างผู้ใดว่าให้ซักข้างหลังยายก็ทำทาหูบ่ได้ยิน
ค่ะ
ไปเปิดเบิ่งคลิปเด้อ
ค่ะ
สมพรก็ถามยายก็สิเป็นผู้หูหนวก ซักข้างหลังมันบ่อีพอบ่ซักข้างหน้า
โอ
แล้วเอามาเจ็ดให้ม่ มีผู้หนึ่งมาเนาะเพิ่นขี่รถเจ็ดหนึ่งเจ็ดมา
ค่ะ
เราสิเห็นให้ให้เข้าเจ้าแบบลืมกระเป๋าไหม
ค่ะ
รถกระถอยมาเอาคุณไปฮอด ไปฮอดอุดรแล้วกลับขึ้นมาคือเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็แล้วอ้าวเลขออกตัวนี้เขาทางเด้อ ก็เลยขึ้นไปถามพอ เลขออกตัวใดอย่าตัวบานตัวเมี่ยงกันเด้อสิบบัญชาหาบันลือย่ายว่าไปฮอดเมืองนอกเมืองหน้า เด็กน้อยอยู่สวีเดนโทรมาได้สามล้านตัวเดียว
ๆป๊าด
คุณยายสิเปิดให้เบิ่งเลย เปิดแล้วคุณยายก็ถามปู่ปู่เลขออกตัวใด
สามล้าน
หนึ่งเจ็ดลางเท่านั้น
หนึ่งเจ็ดลาง
ป้าปูชีพขาวเด้
ย้ำชัดๆเลยเนาะค่ะเนาะ
อืม
ปูมากระซิบได้บ่ครับ
นั่นล่ะ เฮ้
ปูมากระซิบได้บ่ครับ
ปูกับซิบ
แน่นอนเพราะว่าคุณยายก็บอกอยู่แล้วว่าเลขอยู่น้ำปูมือนั้นผู้ใดมามันบ่มนทการมามันบ่
ครับ
เมื่อนั้นบ่ได้มาค่ะ
นี่มายืนอยู่นี่ทายกับกับมหา ทายกับผู้ใดดอกมามือนั้น แต่ว่าพระท่านได้บอกตัวเลข
ครับ
มีแต่ว่าเลขอยู่น้ำปูจังไดก็ได้เพิ่นสิสร้างพญานาคเข้าใจบ่
อ๋อ ทางบ่ท่านได้บอกตัวเลขเนาะค่ะ
แต่ว่าพญานาคเจ็ดเสียนนั่นเดีได้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
สององค์ไปที่นี่พอ พอเลข โชคหมานน่ะลูกสิเมียบ้าน ลูกสิเมียบ้านลูกสิไปเอาโชคบ่บ่ต้องไปไปก็ได้กลับมาคือเก่า
ค่ะ
บ่พอเลขสิออกตัวใดพอสิสร้างพญานาคสององค์
ค่ะ
เอาพอมันเป็นหนึ่งเจ็ดมันสิมาได้อยู่จังใดมันเจ็ดสองมันก็ออกแล้วเก้าเจ็ดสอง อย่าปากคนสิได้ยิน อย่าปากอยู่ซะนั้น
ค่ะ
คนนี้เพิ่นยังมาแล้งย่าสิขึ้นไปถามเพิ่นเด้เพราะว่าย่าอยู่น้ำเพิ่นมาแตะดู ตั้งแต่ว่าท่านได้สร้างหอประทับ
ค่ะ
แต่ว่าท่านได้มีประตู
ครับแม่นคุณแม่เราอยู่โดนแม่น
หนูเคยมาอันตะดนน่ะเนาะเห็นคุณแม่
จำได้อยู่ครับ
อืมแม่สมพรก็โทรมายาย
เนาะอยู่ข้างในน่ะเนาะ
เจ้าหาเจ้าขึ้นหาปูไปบ่เจ้ามาเดี๋ยวนี้เลยเพิ่นก็มาเลย มาก็เว้ากัน ไปน้ำทางมาโตกันปูเขียนให้
ค่ะ
สิบเจ็ดล่างตัวเดียว
โอ้เป็นไฮเน้นๆนี่แหละครับ
ก็ไปกวดเอาตัวก็ไปกวดเอาตัวเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ที่เพิ่นก็ให้ไปกวดได้สิบสี่นี่ให้ไปกวดกวดตั้งแต่อุดรจนมาไปฮอด
ค่ะ
ปูให้คักจนว่ามั่นใจกับปานนั้นเนาะค่ะ
จนเอากันยังว่าท่านเราสึกว่าเสียได้ต้องเบิ่งของจนเพลงเลย
ยิ่ง
ค่ะ
ครับ
ตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
คือว่าหยังมาติว่าปูนี่ ใจก็เว้าตลอดตัว
ค่ะ
กันยังว่า งวดนี้เนาะ เพิ่นก็ว่าคือเก่าว่าสิสร้าง สิสร้างก้อนสองสิสร้างก้อนพญานาคสององค์สิสร้างองค์เดียวก่อน
ค่ะ
องค์เดียวนั่นคุณยายก็ยังบ่ทันหูจักว่าปู่สิให้ผู้ใด แต่ว่ามื้อนั้นพระเจ้าสร้างปั้นสร้างปั้นมาเพิ่นสิเอาสร้างเก่าที่เพิ่นไปปั้นปู่ชีพขาวเด้อลูก สิสิเอาองค์สิเอาเจ้าเจ้าของเก่า สิเอาผู้ปั้นสิเอาสร้างผู้เก่าให้มาวันที่สิบหก คุณยายก็บ่เอะใจ พระเจ้าได้สามแสนผู้สิสร้างสร้างสิปั้นนั่น
ค่ะ
คือให้สุคนพวกใดที่อยู่ในนี้
ครับครับ
อ
ผู้ใด
ืม
เอางวดวันที่หนึ่งนี่บ่ได้ผ่านหูผ่านตาคุณ
ก็ร่วม
ลูกลาให้ให้
แม่บ่ครับ
งวดนี้ได้แม่
ปู่เป็นผู้เว้าให้ปู่เป็นผู้เว้าก่อนคำเพื่อพญานาคเพิ่นสิสร้างองค์หนึ่งก็คือองค์หนึ่ง
ค่ะ
หรือสิอยู่ในหันก็ได้เสียนก็เป็นเก่าอยู่แล้วอีกองค์หนึ่งว่างหนึ่งอ่อนออกหนึ่งเจ็ด
โอ้เพิ่นนี่สร้างองค์เดียวแม่นบ่เพิ่นเว้าบ่
ให้สิสร้างองค์เดียวก่อนค่ะบัดที่นี่
อ่า
ปู่สิสร้างองค์เดียวก่อนองค์องค์ทางซ้าย ทางขวาเอาไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะสร้างเทื่อละองค์
แมนแต่ตกลงราคายายยังบ่ทันได้ยินว่าราคาเท่าใดประมาณล้านล้านหาถึงสองล้านนี่บ่รู้จัก
ค่ะ
เพราะว่ายายบ่ทันได้ขึ้นไปขอปู่อีกไปถามยายคนไปนี่ยายยังสิถาม
ไปถามสู่ฟังไหมแม่
คุณยายก็ออกนั่นดีเห็นว่าออกไม่กระเท่านั่นดีให้
ค่ะ
ค่ะ
คักๆเลย
เดี๋ยวนี้คุณแม่ไปถามสู่ฟังหน่อย
ทั้งเขาเจ้ากิน พูดคุณยายกำลังเห็ดกับเขากับน้ำเลี้ยงแขกเลี้ยงคนล้างถ้วยแล้วคุณยายต้องเป็นผู้ชำระล้าง
เอาฟังแนวทาง
ค่ะ
กวาดปัดถู
จากคุณแม่นะครับแนวทางที่
ค่ะ
จังได้เพิ่นก็ให้คือเก่าฟังเบิ่งคัก
เราถูกมาแล้ว
จ้ะ
โอ้พออยู่ไกลอยู่เด้อแม่
ๆพญานาคองค์เดียวสร้างองค์เดียวก่อนงวดที่สอง
สร้างองค์เดียวก่อนครับ
ครับ
งวดที่มันออกไอ้องค์หนึ่ง
ค่ะ
มันก็เป็นสิบเจ็ดคักๆนี่แหละ
อืม
แม่นบอกกระสัน
ครับ
ครับ
นี่ก็เหลือองค์หนึ่งอีกก็สิอยู่ประมาณนั่นล่ะ
อันนี้องค์หนึ่งองค์หนึ่ง
ค่ะไปตีค่ะ
ก็สิติดหนึ่งอยู่คือเก่ามันบ่แม่ครับ
ไปตีค่ะคุณยายบอกบ่ได้ค่ะ
เก้าเสียนบ่ค่ะ
ค่ะ
คุณยายบอกบ่ได้ค่ะจะให้คุณยายบอกเถอะเพราะว่าปู่บ่ท่านเว้าให้ปู่เว้าก่อน
ยัน คือว่าหนึ่งเก่า เนาะ
เก้าเสียนตัวเดียวบาดนี้
คุณยายก็
ตัวเดียวเก้าเสียนกัน
แมน
นะ
หนึ่งเก้าหลด
บ่
หนึ่งเก่าเก่าหนึ่ง
เจ็ดเสียนคือเก่าเด้
เก้าเจ็ด
บ่ท่านผู้ชม
เจ็ดเสียนคือเก้าบ่แม่
บ่ครับ
เจ็ดเสียนคือเก่า
แต่เพิ่นสิสร้างตัวเดียวก่อน
โอ้เจ็ดเสียน
ตัวเดียวก่อน
อืม
อืมแต่ว่ามื้อนั้นให้ให้ให้สร้างปั้นมาวันที่สิบหก เออ ให้คุณยายกลับมาวันที่สิบเจ็ด
อืม
งวดนั้นตอนที่ผ่านมา
ค่ะทั้งหมดทั้งรางภาษาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณยายกลับมา เลขก็ออกแล้วแม่ แต่ว่าเราบอกก่อนหันไหมไม่บอกมือนั้นสิมันวันที่เท่าใด
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละ คุณยายมาเลขสิออกนะคุณยายมากับแม่สมพรต้องนัดกันเพราะว่า
ค่ะ
หันหันมาเราเออก็เลยเราคนมาหลาย
ครับ
เพิ่นก็จังใดล่ะเนาะมันก็มีศีลมีธรรมอยู่ปูก็ได้
ครับ
ค่ะ
เอาก็ขอบคุณคุณแม่เซเวอร์หลายๆเด้อ
ไปที่นี่ก็เนาะ เอาไปลง
ขอบคุณหลายๆ
ครับเด้อครับ
บอกเพิ่นยังสั่นละว่าเพิ่
นะครับ
ค่ะ
นสิสร้างองค์เดียวก่อน
ค่ะ
อืม
เจ็ดเสียนคือเก่า
โอ้เจ็ดเสียนที่เขาจะสิสร้างองค์เดียว
ค่ะ ตั้งแต่บอกอัน บอกไอ้สร้างปั้นมาวันที่สิบหกก็ยังออกสิบหกเนาะ
แสดงว่าเพิ่นให้ปริศนามา
ในตีปริศนา
ค่ะเพิ่นให้แต่ปริศนาเพิ่นสิบ่ให้ตรงๆดอก
แล้ว ปริศนาชัดๆแล้วท่านผู้ชมนะคะ
แม
คุณแม่ก็เว้าชัดๆเนาะ
น ค่ะเว้าชัดๆเลยเพราะว่าบ่ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคน
ค่ะ
จ้า ให้เพิ่นได้มีโชคมีชัยให้เพิ่นได้มาสร้างมาแปลงซอยปู
ค่ะ
ปูอนันตนาคราชค่ะ
ปู่อนันต
อนันตนาคราช
จ้าเพิ่นก็วางไว้อนันตนาคราชองค์ใหญ่องค์ใหญ่ว่าซั่นว่า
นาคราชนะคะ
ครับครับครับ
อืมค่ะท่านผู้ชมเอาพิจารณาเอาเพิ่นก็ให้ปริศนามาแล้วเนาะแม่เนาะ
เนาะนั่นล่ะ จ้าพิจารณาเอา คือคือบ่พลาดดอก คุณยายไปอยู่ในหันล่ะ
ค่ะ
คุณแม่ย่ำย่ำให้อีกนะครับ
ปริศนาที่ปูย่ำ
ปริศนาที่
ตอนตอน
ปริศนาค่ะ
ย่ำปริศนาบอกค่ะ
งวดนี้แหละครับครับปริศนาตอนนี้ครับ
พญานาคเจ็ดเสียนสององค์งวดแรกก็ออกมาแล้ว
ค่ะ
เก้าเจ็ดสองตรงๆ
ค่ะ
งวดนี้ให้อีกจะสร้างหนึ่งองค์ก่อนซ้ายมือเป็นกระวางสิเนาะ หนึ่งองค์จะสร้างองค์หนึ่งก่อนองค์นี้ก่อนก็เจ็ดเสียนเหมือนเดิมแต่สร้างหนึ่งองค์เพิ่นให้ง่ายๆดอก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตีง่ายขันเฮา
เอาคุณแม่ตีสู้ฟังนะจ้ะผู้อยู่กับปู พ่อสิ
โอ้ยหลานจะฟังให้แม่ตีเถอะปูปูบ่ได้ สิกินเขาบ่ได้ ตะกี้เว้าเล่นเด้เว้าเล่นมาหัวเดี๋ยวนี้เว้าบ่ได้ค่ะ
แสดงว่าแม่บ่กล้าเว้าตัวเลขก่อนปูแม่นบ่ค่ะ
ขาของปูซะก่อน
อัน
เนาะ
ปูปูเพิ่นให้แนวทางมา
แม่ ผมขอถามนะครับ มาแดงปูนี่มาวันที่ใดครับ
อ่ามาวันที่ไหนเนาะดีเนี่ยเนาะแม่จะมาจำบ่ได้เนาะ ถ้าถามแม่ถ้าถามแม่หอมหวนมันจะน้อยหาย่ำนั่นเพิ่นจังถามเพิ่นนะลูกเด้อ
วันที่สิบเก้าแม่นบ่ครับวันที่สิบเก้า
ค่ะ
จักคุณยายกับบ่รู้จักแต่แต่เก่าให้คุณยายเว้าเถอะ คุณยายจำมือจำเว้นบ่ได้เลย
ที่จริงมาถึงกันวันที่สิบเก้าได้มาแดงมา
คุณยายกับบ่รู้จักเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่ามันเป็นจังได
ว่าคนเลขกุญแจกับหนึ่งก็โอ้เก้าหนึ่ง
คุณยายยังบ่รู้จักเดี๋ยวถ้าถามถ้าถามมัน
ค่ะ
ถ้าถามมันแม่คู่หอมหวนเนาะ
ค่ะ
ถามปูเบิ่ง
ค่ะขอบคุณหลาย
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่เซเฟอร์นะคะ
ให้มีความสุขความเจริญให้มีโชคมีชัยกันทุกทั่วหน้านะคะ
สาธุ
ปู่ชีพขาวให้โชคแล้วแตกแล้วแจ็คพอตแตกค่ะ
งวดนี้ก็จะหายใจคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ
สาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สามสี่ สามสี่ค่ะท่านผู้ชม
ล่างปูเมื่อยแล้ว
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดแบบสวยงามนะคะเฮ็ดจากใบล้านนะคะ ค่ะ
เอามา
พระเจ้าโชคดีพระเจ้า เฮ็ดมือเดียว เจ้ามาถวายเมื่อเช้านี่ครับจากใบล่าง
เนาะ งามเนาะ งามเนาะพี่รัตเนาะ หนูบ่เคยเห็นสีขาวจักเทื่อไหม
ขออนุญาตสัมผัสเบิ่งในเด้อปู เป็นเป็นใบล่าง
อันอันอันนี้อยู่ได้ดนได้พี่ เพราะว่าเป็นสีขาวนะ แล้วก็เป็นมันแบบว่า
ร้อนๆมาเศร้านะครับเป็นพญานาค
ถ้าแม่นว่าเพิ่นแหงไปเพิ่นก็สิเป็นสีขาวคือเก่าอยู่บ่
ไปว่ามากกับคนกิ้งลูกอยู่บ่เศร้าอยู่
เป็นโชคดีมาจากชัยภูมิเพิ่นมา
บ่
ครับ
เพิ่นได้หลายกันไหนนอนนี่ โอ้อันซ่อนดีใจน้ำพระเจ้าเนาะผู้คนโชค ดีโชคมัน เอางวันนี้ก็สิเป็นที่ของเฮาอยู่ดอก สิเป็นที่ของเฮาอยู่ดอกนะคะท่านผู้ชม
นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะท่านผู้ชม
อยู่อุดรบ่แม่
จ้าอยู่ทางไปทางหนองงัวซ้อพุ่นน่ะ
โอ้แม่โชคดีอยู่บ่คะงวดน้องหัน
ก็โชคอยู่กับบ่โชคหลายดอกก็ ว่าอันคันโชค ก็สิมาไหว้พ่อกับมา
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสำหรับตัวเลขปริศนาแอดมินคิดว่า อาจจะเป็นเลขหนึ่งเก้าก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับตัวเลขปริศนาของปูเนาะคะเนาะ ก็บ่แน่ได้ค่ะ ตัวเลขมันอาจจะ เข้าก็ได้เนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่รู้คือกันเนาะ คือว่าล่ะท่านผู้ชม มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้สุกูสุกคนที่เขามาติดตามรับชมก็ให้พิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชม จังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้นำในเด้อค่ะสำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ ซอยเป็นกำลังใจให้แน่เนาะทางช่องของเฮากะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทางนี้ทางนั้นกะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงนะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมสุกูสุกคนนะคะ ใช้สติแล้วก็ ลอง เอ่อพิจารณานะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้สุกูสุขคนนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ จงมีแต่ความสุขสมหวังโชคลาภวาสนา
โอ้แม่ว่าไว้
เงินนะคะ
คันถือสิมาโอ้แม่ถือหลายบ่
หลาย
รวยนะคะ
คันถือก็บ่หลายดอก
ค่ะ
โชคดีสุกูสุขคนนะคะ
หลักแสนนี่ล่ะ
เป็นกำลังใจให้แอดมิน
ถือว่าหลายเลยค่ะคุณแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มาสร้างศาลาอยู่วัด
เดี๋ยวจังไรจะไปเจอกัน
ศาลาซอยปู
สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ซอย